สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์หวานเจี๊ยบก็จะมาทำนายดวงชะตานะคะ ให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ สิบห้า กันยายนนะคะ จนถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โดยผ่านนะคะไพ่รูนนะคะ จากทางค่ายเด็กที่นี่ค่ะ แล้วก็จะมาดูกันในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพนะคะ ด้วยไพ่นะคะ Slow Tarot นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Wisdom Oracle นะคะ ในการที่จะดูคำแนะนำนะคะ ว่า Oracle เนี่ยอยากบอกอะไรกับชาวราศีกันย์ แล้วก็เป็นในเรื่องของการแนะนำนะคะ ในช่วงเดือนราศีกันย์นะคะ มีอะไรที่ Oracle อยากจะแนะนำ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยค่ะ มาดูกันในเรื่องของพลังงานของคนที่เข้ามา ชาวราศีกันย์ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ว่า อักษรรูนนะคะ ที่เป็นตัวสื่อพลังนะคะ ชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรนะคะ เดือนเมษายนนะคะ โอ้ ได้ไพ่อูรุสนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ เหมือนตอนนี้ค่ะ คุณกำลังมีไฟนะคะ มีพลังหรือว่ามี passion อยากที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ คุณน่ะไม่กลัวแม้กระทั่งว่าจะมีอุปสรรคหรือสิ่งกีดขวาง เขาเรียกว่าพลังงานมาเต็มค่ะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะคะ ที่จะทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จ แม้มันจะมีในเรื่องของอุปสรรคนานับประการนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ อุปสรรคเนี่ยมีมากมายเหลือเกิน แต่ชาวราศีกันย์ก็ไม่ย่อท้อนะคะ เรียกง่ายๆว่าคุณพร้อมที่จะต่อสู้นะคะ คุณพร้อมแบบ เอามาเลย เข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณ คุณกล้า คุณกล้า แล้วก็คุณพร้อมเปิดรับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกันย์การงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ ใบแรกค่ะ โอ้โห Page of Swords นะคะ <laughs> เรื่องของการงานก็ค่อนข้างที่จะ หนักนิดนึงนะ เหมือนคุณต้องสู้อ่ะ ล่วงมาแล้วค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญเนาะ อืม จริงด้วยนะคะ ช่วงเดือนเมษายนนะคะ เป็นช่วงเดือนที่ชาวราศีกันหลายๆคนเนี่ยต้องแบบ เอ่อ อยู่ใน mood and tone ที่เป็นประมาณว่าต้องเข้าไปแก้ไขปัญหานะคะ มีในเรื่องของความไม่ชอบมาพากลในที่ทำงานของคุณนะคะ ซึ่งคุณเนี่ยต้องเป็นคนเข้าไปจัดการไปแก้ไขแน่นอนค่ะ และมันก็สำเร็จด้วยนะคะ ได้ไพ่เก้าถ้วยมานะคะ คือคุณช่วงเวลาเนี้ยชาวราศีกันจะเป็นคนที่ เรียกได้ว่าคุณมองเห็นสถานการณ์และคุณสามารถที่จะ นำพา องค์กรหรือว่าธุรกิจหรือชีวิตของคุณน่ะที่เกี่ยวกับการงานน่ะไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณนะคะ มาดูกันบ้างในเรื่องของการเงินแล้วกันนะคะ การเงินของชาวราศีกันนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเงินนะคะ ได้ Page of Wands ค่ะ โอ้โห วางแผนจะไปเที่ยวจะใช้จ่ายเงินอะไรอยู่หรือเปล่าคะ ราศีกันค่ะ มาดูอีกใบนะคะ สามดาบค่ะ อืม อ้าว ยังไม่ทันไร ร่วงมาเลยนะคะ The Emperor นะคะ ต้องบอกงี้ค่ะ ชาวราศีกันเหมือนกับว่า อ่า ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ วางแผนที่จะไปเที่ยวนะคะ เรื่องในเรื่องของการจะใช้จ่ายเงิน แต่กลับต้องผิดหวัง <laughs> อาจจะต้องแบบว่าผิดหวังนะคะ อาจจะซื้อแบบประมาณว่าซื้อทริป แล้วก็ต้องทิ้งทริปไปอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะ สำหรับชาวราศีกันหรือบางคนนะคะ เอ่อ หวังนะคะที่จะได้เงินสักก้อนหนึ่ง แต่บังเอิญว่า คุณต้องผิดหวังไปนะคะ ในส่วนของตัวนี้แต่ว่า เขาเรียกได้ว่าโดยรวมเรื่องของสถานะทางด้านการเงินของคุณแน่นอนค่ะ มัน มันมีในเรื่องของ เอ่อ การใช้จ่ายที่มันเกินจากความจำเป็นนะคะ เป็นรายจ่ายที่เข้ามาแบบ แบบที่คุณแบบ ไม่ทันได้ ได้ ได้ตั้งตัวนะคะ ทำให้ เอ่อ ความเนี้ยบ ความแบบ ความที่เป็นตัว เป็นตัวของตัวเองของชาวราศีกันเนี่ยหายไปนะคะ เรียกได้ว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มาล่อตาล่อใจ ทำให้ชาวราศีกันที่เคย เป็นระบบระเบียบ ก็อาจจะต้องมีการใช้เงินที่นอกลู่นอกทาง เรียกได้ง่ายๆก็คือแบบใช้ ใช้เงินเกินความจำเป็นของตัวเองไปนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนนะคะ อ่า ชาวราศีกันที่เข้ามาฟังต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่านะคะ คนโสดชาวราศีกันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนโสดราศีกันย์ Wheel of Fortune นะคะ อาจจะ <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะคะ ไพ่ออกมาแล้วอะ The Star ค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ ห้าไม้นะคะ ชาวราศีกันย์คะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ สำหรับดวงคนโสดนะคะ อันนี้คือดวงของคนโสดนะจ๊ะ อ่า เรียกได้ว่าชาวราศีกันย์ที่ รอในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าคู่นะคะ ตอนนี้สถานการณ์โดยรวมของคุณเนี่ยยังอยู่ในทิศทางที่ไม่ดีนะคะ เรียกได้ง่ายๆว่า ยังไม่มีใครเข้ามาหาคุณในตอนนี้ แต่ถามว่ามีโอกาสจะมีไหม พอมันมีอ่ะ คุณก็ เรียกได้ว่าทำลายโอกาสของตัวเองไปเสียดื้อๆซะอย่างนั้นนะคะ ลักษณะของคนโสดราศีกันนะ คือถามว่ามันพอมันมีเข้ามา แล้วคุณก็เห็นด้วยว่าคนเนี้ยโอเคสำหรับคุณละ แต่ไปๆมาๆคุณกลับไปตีเขาเฉยเลย ประมาณว่า เอ่อ จากที่จะได้คบกันน่ะ คุณกลับ ทำให้มันเกิดปัญหาขึ้น หรือมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกับคนนั้นน่ะ ที่กำลังดูใจกันอยู่อะ ขัดแย้งกัน สุดท้ายก็เลิกกัน ไม่ ไม่ ไม่สานต่อความสัมพันธ์ ลักษณะของราศีกันในเดือนเมษายนก็จะเป็นอย่างนี้นะ ถามว่ามีไหม มีคนเข้ามา แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ คุณก็ ยังไม่ใช่ คนของกันและกัน นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูในเรื่องของ คนที่มีคู่บ้างดีกว่านะคะ คนมีคู่ชาวราศีกันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้โห Hermit ขึ้นเลยค่ะ คนมีคู่ราศีกันไพ่ใบแรก Hermit เลยนะคะ ขอโทษทีค่ะ ไพ่ร่วงนะคะ อือหือ สามถ้วยค่ะ อะไรกันนี่ มีคนจะมาป่วนชาวราศีกันเหรอ จากที่ เอ่อ อยู่เฉยๆ นิ่งสงบเนาะ ก็อาจจะมี ใครบางคนเข้ามา อุ๊ย จริงด้วยค่ะ ไพ่ร่วง ไพ่หกถ้วยค่ะ ชาวราศีกันค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ในเดือนเมษายนนะจ๊ะ สำหรับคนมีคู่อาจารย์จะหมายถึงคนที่ เอ่อ แต่งงานแล้วหรือยังไม่ได้แต่งแต่ว่าคุณใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ คนที่มีคู่แล้วชาวราศีกันนะคะ มีโอกาสมามากเลยเดือนเมษายนนี้นะคะ ในเรื่องของมือที่สามหรือว่าคนอื่น ซึ่งเป็นลักษณะนะคะ ลักษณะของคนที่ เป็นอดีต เป็นคนรักเก่า เป็นแฟนเก่า จะมีการได้กลับมาพบเจอกัน นะคะ จะมีลักษณะเหมือน คุณน่ะ ไม่ได้แบบอยากจะรู้สึกอะไรหรอก แต่มันเหมือนทุกอย่างสถานการณ์พาไป คราวนี้มันก็อยู่ที่ตัวคุณละว่าคุณน่ะจะสานสัมพันธ์ต่อไหม แน่นอนค่ะ ถ้าคุณสานสัมพันธ์ต่อ มันย่อมนำปัญหามาให้คุณแน่ๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์จะไม่ได้ตัดสินใจให้นะคะ อยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ แต่มีโอกาสค่ะที่เดือนเมษายนนะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่เป็นอดีตของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องวางตัวให้ดี เตรียมตัวเองให้พร้อมว่าคุณจะเอายังไงในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่มันมีโอกาสที่คุณกับคนรักเก่าจะได้เจอกันนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ สุขภาพของชาวราศีกันย์กันบ้างดีกว่านะคะ สุขภาพของชาวราศีกันย์นะคะ ควีนถ้วยค่ะ ราศีกันย์ไม่มีอะไรมากนะคะ ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนะคะ ไม่ว่าคุณนะคะจะมีโรคประจำตัวอยู่อะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ไม่มีอะไรต้อง ต้องน่าวิตกกังวล แต่สิ่งที่จะต้องวิตกกังวลก็คือในเรื่องของอาหารการกินนะคะ คุณต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า คุณอาจจะแบบว่าอาจจะมีการไปปาร์ตี้เยอะแยะนะคะ ซึ่งอาหารแต่ละที่ช่วงนี้ตอนนี้เข้าสู่หน้าร้อนด้วย ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของท้องเสีย อาหารเป็นพิษอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วทั้งหมดก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับคำพยากรณ์ในเดือนเมษายนนะคะ ของชาวราศีกันย์ คราวนี้เราจะมาเช็คดูว่า Oracle อยากจะบอกแล้วก็อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวราศีกันย์ในเดือนเมษายนนะคะ By the book ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ สำหรับชาวราศีกันย์ Oracle แนะนำว่าคุณเคยทำมายังไง สิ่งที่คุณเคยเป็นอยู่นะคะ ให้คุณตาม ตามหัวใจตัวเองไปเลยค่ะ ตามแบบฉบับที่คุณเคยเป็น อย่าเปลี่ยนแนวทางนะคะ เดือนนี้คุณเคยเป็นแบบไหน ให้คุณเป็นแบบนั้น เป็นแบบเดิมแบบที่เป็นตัวคุณนั่นแหละค่ะ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ โอเคค่ะ และทั้งหมดก็คือคำทำนายของเดือนเมษายนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับกดการติดตามนะคะ มาจนถึงตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หวานเจี๊ยบด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ